กุศลธรรมล้ำเลิศประเสริฐนัก ย่อมพิทักษ์รักษาพาสุขี ผู้ประพฤติยึดธรรมแต่ความดี พระธรรมนี้จะนำตนพ้นทุกข์ภัย เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องผู้เลื่อมใสศรัทธาในการบำเพ็ญกุศลปฏิบัติธรรมสร้างบารมี ปฏิบัติธรรมในช่วงวันเทศกาลเข้าพรรษา วันอาสาฬหบูชา ประจำปี 2565 ณ ที่พักสงฆ์ศรัทธาตถาคต บ้านทับทิมสยาม 07 ตำบลบักดอง อำเภอขุนหาญ ศรีสะเกษ เริ่มปฏิบัติตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 15 กรกฎาคม 2565 เรียนเชิญทุกท่านร่วมถวายกระแสไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ ร่วมกับคณะสายบุญลพบุรี คุณชนิดา ดำรงศักดิ์ และหมู่คณะสายบุญทั่วไป งบประมาณประมาณ 100,000 กว่าบาท ณ ที่พักสงฆ์ศรัทธาตถาคต วันที่ 14 กรกฎาคม เวลา 10 นาฬิกา ส่วนท่านใดจะนุ่งขาวห่มขาว หรือถือศีลห้าศีลแปดปฏิบัติธรรม ก็ตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 15 กรกฎาคม ปฏิบัติธรรมกี่วันก็ได้ ณ ที่พักสงฆ์ศรัทธาตถาคต บ้านทับทิมสยาม 07 ตำบลบักดอง อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ สอบถามที่ 081 292 0176 អញ្ជើញគុណម៉ែគុណឪបងប្អូនកូនចៅ ត្រួមកាន់សីលថ្ងៃចូលพรรษา วัดพนมตุง ที่พักสงฆ์ศรัทธาตถาคต บ้านทับทิมสยาม 07 วันที่ 11 ណាមកតនថ្ងៃ ตอนប្រមាណម៉ោងក៏បាន ឬเริ่มทำวัตรสวดมนต์วันที่ 11 เวลา 18 นาฬิกาเด้อ អញ្ជើញเด้อ មករួមធ្វើបុណ្យឲ្យទានសាងកុសល ផលបុណ្យបប្រតិបត្តិធម្មព្រមព្រៀងគ្នា សាធុ។